ครับผมสวัสดีครับก็ตอนนี้ผมเองก็ยืนอยู่ที่หออัตลักษณ์นครน่านนะครับ ช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงที่มีการเปิดตัวหออัตลักษณ์นครน่านนะครับก็ปิดตัวมาก็หลายเดือนนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะเรียนเชิญนักท่องเที่ยวเนี่ยที่กำลังเดินทางมาท่องเที่ยวจังหวัดน่านเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่จะไม่ควรพลาดคือหออัตลักษณ์นครน่านนะครับสิ่งทำไมถึงบอกว่าที่ไม่ควรพลาดเพราะว่าสิ่งนี้มันเป็นตัวที่จะบ่งบอกในเรื่องของความเป็นอัตลักษณ์วิถีชีวิตรากเหง้า วัฒนธรรม ประเพณีแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมวัดวาอารามต่างๆ ท่านมาที่หออัตลักษณ์นครน่านเนี่ยท่านจะรู้เรื่องราวประวัติศาสตร์หรือว่ารากเหง้าของจังหวัดน่านทั้งหมดเลยฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่นักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวจังหวัดน่านอย่างรับผิดชอบเนี่ยนะครับตอนนี้การท่องเที่ยวเองเนี่ยเทรนด์มันเปลี่ยนการที่นักท่องเที่ยวจะมาท่องเที่ยวจังหวัดน่านเองเราต้องมาเรียนรู้เพราะน่านเองเนี่ยเป็นอีกเมืองที่ไม่เหมือนกับที่อื่นผมอยากจะเรียนว่าน่านเองเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวที่เป็นในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนะการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนฉะนั้นการที่เราจะเป็นนักท่องเที่ยวที่ดีเนี่ยเราต้องมาเรียนรู้ก่อนนะครับฉะนั้นนักท่องเที่ยวที่กำลังวางแผนที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวจังหวัดน่านเนี่ยผมอยากจะเรียนเชิญเนี่ยให้มาท่องเที่ยวมาเรียนรู้ในเรื่องของสิ่งต่างๆที่ผมได้กล่าวไปแล้วเนี่ยคือต้องมาที่หออัตลักษณ์นครน่านนะครับโดยเฉพาะในช่วงฤดูการท่องเที่ยวที่กำลังจะมาถึงเนี่ยเองเนี่ยนะครับในช่วงฤดูหนาวนะครับท่านคิดว่าผ่านไปผ่านมานะครับก็อยากจะขอเรียนเชิญเนี่ยเข้ามาท่องเที่ยวในพื้นที่ของหออัตลักษณ์นครน่านนะครับท่านจะได้รับรู้ข้อมูลต่างๆเรื่องราวข่าวสารนะครับความเป็นเรื่องราวในเรื่องของประวัติศาสตร์ตั้งแต่ยุคอดีตจนกระทั่งยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับขอเรียนเชิญครับ